เริ่มชักรำคาญกล้องแล้ว
โอเคนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็นี่ทุกคน วันนี้เราได้วัตถุดิบลึกลับมานะเป็นกล้วยจากหลังบ้านเองนะ
ตามฤดูกาล
ของกินตามฤดูกาลเนาะอันนี้ก็เป็นฤดูของกล้วย ไม่ <laughs> ใช่บอกไม่รู้โอเควันนี้เราจะมาทำกล้วยทอดกินก็คือวัตถุดิบก็มีแค่นี้ก็จะมีกล้วยนะฮะมีแป้งข้าวเจ้านะครับแล้วก็มีน้ำมันแค่นั้นนะไม่มีสปอนเซอร์กับน้ำตาลโอเคนะฮะนี่แค่นี้จริงๆเลย คืองบเนี่ย ไม่เกิน100 บาท ผมซื้อหมดเนี่ยแค่
เกินที่อะไร
ไม่เกินไอ้ที่มันเกินเพราะมันซื้อถ่านเนี่ยมัน25 บาทโอเค
อ้าว
เนาะ
มึงไม่ใช้ถ่านยังทอดกล้วยอ่ะ
ก็ทั้งหมดรวมๆกันมัน97 บาท นะก็เหลือ3 บาทเนี่ยประหยัดตั้ง3 บาทนะส่วนกล้วยนี่ไม่ค่อย
กล้วยด้วยอ่ะจะตกหวีแล้วประมาณ15 บาท
ถ้าซื้อกล้วยได้ก็ถ้าคิดรวมๆก็ไม่เกิน200นะอย่างมากก็ประมาณ150กว่าบาทนี่ประมาณนี้เนี่ยแล้วคือประเด็นนะคือซื้อแค่หวี2หวีแค่นั้นคือกินได้ทั้งวันผมบอกเลยกินตั้งแต่เช้าจนเย็นน่ะผมบอกเลย กินเรื่อยๆอ่ะ โอเคแล้วก็มาดูเทคนิคการหั่นกล้วยนะครับจะหั่นแบบว่า1หวีใช่ไหม1หวีมันจะหั่นได้หลายชิ้นนะป่ะอย่างเงี้ยมันก็จะกินได้เยอะเนี่ยผมถึงบอกว่าทำไมทำกล้วยทอดแล้วมันถึงอิ่มนะเห็นป่ะเนี่ยแค่ลูกเดียวนะเว้ยได้ไปถึง4 ชิ้นน่ะนะฮะ ได้ดูหวีนึงไม่ได้กี่ลูกนะ เราจะหั่นกองๆแล้วก็ใส่นี่แล้วก็
มึง
ผสมแป้งแล้วเรียบร้อยนะฮะ
จะมาถ่ายให้มันติดตรงตีนกูทำที่ มึงก็เขาหาสกปรก
วัตถุดิบไงก็เรียกว่าไทยบ้านไงเขาก็ทำกันไงนะหั่นนะเนี่ยนี่ ครับ โอเคเดี๋ยว ต้องรอก่อนนะ เนี่ยหวีนี่มันเยอะนะเว้ยเดี๋ยวผมกินโชว์หนึ่งลูกนะ ฮะ คือที่บ้านผมมากล้วยมันเยอะไงเขาไปเก็บมาที่บ้านผมปลูกต้นกล้วย
ที่บ้านผมมันรวยครับบ้านผมปลูกสวนกล้วยไว้
ปลูกสวนกล้วย
100 กว่าไร่
ร้อยอะไร นะ
กูเริ่มชักจะรำคาญกล้อง
ธุรกิจไงต่อยอดไงเผื่อใครอยากทำ
แต่มันชิ้นใหญ่นะมึงดูดิเห็นไหม
ใช่ อ่ะพี่ต่อใส่มา
พอมันเป็น
ดูคนใหญ่จริงดูดิ เห็นปะ อันนี้หมดไปแล้วหนึ่งหวีนะฮะนี่อู นี่หวีมันเกือบเต็มหม้อนะเกือบครึ่งหม้อ เราทั้งหมด3หวีนะฮะ ผมว่าน่าจะกินได้ยันเย็นอะของมันเยอะไงมันกินได้เรื่อยๆอะถ้าทำกล้วยนี่คือกินได้ทั้งวันอะ เคี้ยวเล่นไม่ได้ทำก็นั่งเคี้ยวไปนะ ปากโล่งๆก็ใส่ปาก
เดี๋ยว ทอดซีวีเลยก็ได้ถ้าแป้งเหลือเดี๋ยวเอามาหั่นอีก
กินหมดไหมนะ <laughs> No sponsor เยอะเยอะอยู่นะ
เลี้ยงได้แต่มันเดิน
นี่ก็ครัวที่เดิมที่เราทำไก่กระทะนะตาม EP ก่อนนะขอบคุณมากเลยคนดูเยอะนะ
ครับ
อาจจะไม่ได้เยอะแบบถึงระดับเป็นล้านวิวแต่ก็สำหรับช่องโนเนียวหนึ่งช่อง วิวขนาดนั้นก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ยัดเยียดยัดเยียดให้ซื้อ
ยัดเยียดด้วย
<laughs> อ่ะ
ลูกค้าบอกยัดเยียดไม่ชอบชอบยัดลึก
<laughs> ลึกๆโอเคก็จะมีไฟแก๊สแล้วก็ยางรถนะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการก่อไฟแบบบ้านผมนะผมคิดว่าหลายๆที่อาจจะใช้เงี้ย บางที่แบบใช้เตาแก๊สกันแล้วไง
การก่อไฟตั้งแต่แบบรุ่นสู่รุ่นเลย
บางที่ใช้เตาแก๊สไงบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเตาถ่านเนี่ยว่าเป็นไงนะนี่ก็ดูไว้นะฮะ
แต่พอดีว่าบ้านผมยากจนไงไม่มีเตาแก๊ส
ไม่ใช่เราก็มีเตาแก๊สยากจน <laughs> หยอกนะบ้านมีเตาแก๊สโอเค หั่นอะไรบ้างหั่นชิ้น
ประสบการณ์คนที่ก่อไฟเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างประสบการณ์
ลูกเสือ8 ปีกว่า
<laughs> เสือ8 ปี โอเคเราจะทำการเอาถ่านลงไปนะฮะเห็นปะ ดูชัดๆใกล้ๆเลยนะครับว่าแบบระบบ 3D อะ เราจะเรียงถ่านนะฮะเป็นวงกลมเนาะแล้วเราก็ได้จุด ยางนะแล้วก็ใส่ไปตรงกลางตรงนี้นะฮะ
เรียกสมมติส้มกับกำลังมีความรักแล้วก่อไฟเรียงรูปหัวใจได้ไหม
<laughs> ได้นะครับได้หมดเลยแล้วก็จะเอาถ่านวางกบอีกทีนะ
ต้องให้เก่ามาก่อนแล้วล่ะ
นี่เฮีย
ได้เก่ามาก่อดิ
เก่า นี่
กำลังตึงฟีฟ้าอยู่
เมื่อคืนนี้อัปเดตไหมเก่า นี่เนาะ
เห็นปะ มันก็จะวางตรงนี้เห็นปะแล้วก็เอาถ่านกบข้างบนนะฮะ ลองซีดเห็นปะ
เก่าบอกจะเหลือเลยพี่
ปักกล้องระเบิดหูกล้องมาเลย
เก่าบอกรุ่นนี้แล้วจะปล่อยให้เธอลอยนวล
เนี่ยเขาเรียกว่าวิธีการทำแบบไทยบ้านเนี่ย โอเคเมื่อกี้ไปก่อไฟไฟติดแล้วนะ
ตัวอะไรนะตัวใหญ่กว่า
นี่ไปแป๊บเดียวหวีเหลืออีก2ลูกนะหมดแล้ว
ใช่ไหมพี่ต่อ
ดู
ใช่
เต็มหม้อ
ถามที่มือกับตีนยังไม่ได้กลัวเลยนะ
เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือว่า
แต่สตาร์ทด้วยนี่ไม่รู้นะตัวใครตัวมัน
เราเป็นเชฟระดับตำนานไง รายการทำงานก็จะไวมากการทำอะไรก็ แต่ก่อนตอนสมัยหนุ่มๆไม่มีเราก็ทำขายครับ ทำขายด้วยที่ตลาด พอดีมาเจอช่วงโควิดเขาไม่ให้ขายไม่ให้กินหน้าร้าน เราก็เลยต้องมาทำที่บ้านแล้วก็
ก็เลยไปกินในห้องใช่ไหม
เอาไปกินในห้องแล้วก็ขายลูกค้า ตอนแรกก็ขายออนไลน์ ให้ลูกค้าทักมาแล้วก็โพสต์ลงในแฟนเพจเขามากินกันแล้วเขาก็ถ่ายลงเฟซไง แล้วตอนนี้เขาก็แชร์กันไป ร้านเราก็ดัง
ดังจนไม่รู้ใครดัง
แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทอดเพราะว่า สูตรเราไม่ได้ทำมานานมากแล้วเราไม่รู้จะจำสูตรได้หรือเปล่านะ
เออ
แต่เราจะใช้แบบสัญชาตญาณล้วนๆในการเคยทำมาก่อนเอากล้วยลงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูละลายแป้งแป๊บเดียว
โอเค เดี๋ยวตามไปล่างนะเดี๋ยวมาดูเทคนิคการละลายแป้งด้วยนะ เอาไปกินเลยเอาไปหว่านให้ไก่นะข้างล่าง สาดไปที่พื้นเพื่อนนะให้ไก่กินนะ เดี๋ยวเอากล้วยไปวางรองล่างนะแล้วก็เรามาดูเทคนิคการหมักแป้งนะ
แป้งก็ไม่ใช้อะไรมาก
ใช้แป้งเค้ก
อันดับแรก
การหมักเราจะใช้แป้งข้าวเจ้านะฮะถ้าเป็นแป้งข้าวเหนียวเนี่ยมันทำอะไร
แป้งที่ใช้ก็คือจะเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งอเนกประสงค์นี่นะครับ
แต่เขาไม่ได้จ่ายนะผมจ่ายเขาเอง
เราจ่ายแต่เราจ่ายรัฐที่ตลาด
เราจ่าย โนด แป้งนี่ใส่เยอะไปหรือว่าใส่แค่ว่า
เดี๋ยวเราจะละลายหมดถุงเลย
อยากจะใส่แล้วก็ใส่หมดถุงเลยนะเพราะว่ากล้วยเยอะมาก
เพราะว่าแป้งกล้วยเรามีเยอะ ถ้ามัน แป้งเหลือจริงๆก็เดี๋ยวกล้วยมาหั่นใหม่กล้วยข้างในบ้านมีเยอะ ไฟติดเลยใช่ไหม
ติดเรียบร้อย
เอากระทะลงมายัง
ตอนขึ้นมาแล้วกระทะยังไม่ได้ลงไปเลยแต่วันนี้
รถไข่ใครวะเหี้ยมันดันโหดอยู่อ่ะ
มันดันทั้งวันนะวันเนี่ย
เนี่ยเสียงโหดอ่ะ
อย่าให้เห็นตีนกูดิ มึงไง
การทำแบบ
หม้อนี่เขาแป้งกระตีนเลยชิบหาย
วิถีชีวิต วิถีชีวิตไง โอเคโอเค แต่เราก็เป็นคน
เราก็ใส่สูตรเยียนะครับ
เราเป็นคนมีความสะอาดนะ
ใช่เราต้องเน้น อร่อย6สกปรก10ครับแล้วก็โคเลโคเลโคเลเข้าไป
เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยนะฮะ
แล้วก็ น้ำตาลแท้ 100% นะครับ
ใส่เยอะไหมโอ้โห พูดเยอะเราไม่สามารถตีได้นะว่ามันต้องใส่กี่ช้อนกี่ตวงเราไม่รู้นะเราใส่ตามสัญชาตญาณเราเองนะ
เรา ก็เอา สัญชาตญาณความที่ว่าเราอยากจะกินปุ๊บ
แล้วก็ใส่ไปเลย
พอ
คือเป็นสิ่งเราไม่ต้องมีหลักการนะคือเห็นเราอยากใส่คือใส่ไปเลยนะ
เกลือนิดหน่อย
เอาก็อยากจะกินอ่ะเราก็จะใส่
อันนี้เกลือ
ผงปรุงรสเส้นนิดนึงนะให้มันมีความเค็มนิดนึงนะฮะใส่ซอสนี่ ต้องโรยแบบลงแขนอะไรอย่างเงี้ย
ไปพอลงไปแล้วเอาน้ำตาลลงไปน้ำตาลลงไป
โอเคต่อไปเขาก็จะทำการใส่น้ำนะแล้วก็ เอาน้ำมันไปข้างล่างก่อนนะฮะ ไปไหนเชฟไม่ไปก่อไฟเลย
ไปตีใจนะ
ไปเรียกยายออกมา
เฮ้ยไฟติดแล้ว นี่ควันขึ้นนะแล้วน้ำมันวางไว้ นี่ดูกล้วย
เลือดจะไปทอดในหม้อทอดไรน้ำมันนะ
เอ้ยกระทะเอามากระทะใส่น้ำมันการทอดกล้วยต้องใส่กระทะแล้วก็ทอดใส่น้ำมันแบบเยอะๆเลยนะแบบให้น้ำมันท่วมอะ
อันนี้เริ่มได้แล้ว
นี่คือเทคนิคดูน้ำมันร้อนนะฮะ รู้ได้ไงว่าน้ำมันร้อนคือฟองขึ้นอย่างเงี้ย
ฟองมันจะออกจากไม้
ตกเอาอะไรนะ ตกเอาอะไร
นี่ก็รอนะ
แล้ว ไอ้นัทไปไหนวะพนักงานฝ่ายขายกูอะเดี๋ยวมึงแบกใส่ถาดไปขาย
ลองเอาไปขาย
บ้านไหนไม่ซื้อยืนรอแม่งอยู่นั่นแหละ
ยัดเยียดให้ซื้อ
ยัดเยียดลูกค้า มันไม่สูตรจากทางร้านไง
จะไปเชิญเล่นไก่
อันนี้จริงเราจะต้องใส่ กากมะพร้าวด้วยนะ
เออใช่ครับมีจังหวะเขา
ใส่มะพร้าวขูดด้วย
ไม่มีเนี่ย
มะพร้าวขูดไม่มีมองต้นมะพร้าวนะครับ
มีมะพร้าวหน้าบ้านไม่มีลูกแก่แล้ว
นี่เราลองรอดูตอนนี้อยู่ประมาณ50องศาให้มันน้ำมันมันร้อนถึง100องศาก่อน
ต้องเอามือจิ้มไม่ได้รู้ร้อนไม่ร้อน
เวลาจะใส่มึงก็มือลงไปทอดกัน
ยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ที่
ถ้าลงไปมันจะซื่อนะครับทอดไก่เลย สีโคตรสวย เดี๋ยวรอดูตอนขึ้นมาว่าสีมันจะสวยขนาดไหนนะ
เสียงตอบรับจากลูกค้านี่ดีมาก ลูกค้าตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยไม่อร่อย
ไว้ให้แนนมันนั่งมันบอก
โอ้ยลืมใส่ชูรส
ลองใส่ที่รถ
ทอดกล้วยใส่ชูรสเป็นไหมต้อง
เนี่ยเราถ่าย
สั่งให้เริ่มมันดูเผาข้าวหลามมันยังใส่ถุงเลย
แบบใกล้ชิดเลยนะไม่เคยมีใครถ่ายใกล้ขนาดนี้นะ
สูตรนี้เป็นสูตรผีบอกครับ
บอกว่าผียังไม่กิน
แล้วก้มไปดูอะไร
โอ้น้ำมันเหลืองอร่ามเลยนะ โอ้โคตรสวย
ใส่เป็นน้ำมันแล้วนะมันนานมัน มานานเดี๋ยวถ่านหมดหมูยังทอดไม่หมดเลย
ไอ้เธอนี่ก็จะนอนเลย
ผ่ามากี่หวีอะ
3
ไอ้เธอนี่ก็จะนอนเลย
ไม่ได้บอกไม่เห็นตอนฟูๆเลย
แม่
เห็นฟูๆเลยฟูๆใช่ไหมอยากฟูไหมเนี่ย
ตอบ
อันนี้น้ำมันไม่ค่อยร้อนนะถ้าร้อนแล้วมันจะ
เธอกินไม่ได้แล้ว
น้อยๆนะก็ทอดได้นะผ่าสามผ่าสองน่ะ
สู้นะ เห็นปะ
สูตรนี้สูตรอินเดียนะครับ
การลง เราจะใช้มือในการทำลง
ใครที่เคยดูคลิปอินเดียก็จะมีใช้มือกันอย่างนี้เนี่ย แต่เรา สะอาดอยู่แล้วอนามัยอยู่แล้ว
ล้างตูดมา
โอเคนะแล้วก็รอเราจะให้ไอ้ทางด้านของไม้
รอแล้วเราก็รอแล้วเราก็โคเลโคเลโคเลก่อน
ล้างมือเห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะล้างมือเห็นไหมเห็นไหมเรารักษาความสะอาดนะฮะ
เดี๋ยวเราจะทำเมนู
ถูกหลักอนามัยนะฮะ
พักทอดไม่ได้แล้วขยับนะครับ
เห็นไหมเราจะใช้ตะเกียบ
เกลียดกูทอดไอโอ๊ตเลยตักยองตักยอง
กลับในกระทะไง เห็นปะ
ยังไม่เหลืองแต่ว่ามันจะไม่ติดกันเห็นไหม เห็นไหม พี่บอกแล้วถ้าพี่ทำขายที่ตลาดอะนะเจ๊งเป็นแถบๆไปร้านกล้วยทอดอะ
โอ้ได้
แต่ที่ถ้าให้ดีเลยมันต้องทอดเตาแก๊สเพราะว่าเราจะควบคุมไฟได้
ใช่
ตอนลงกล้วยลงไปตอนแรกๆอะเราต้องใช้ไฟอ่อนก่อน
เราต้องเผาก่อน
พอไฟอ่อนเสร็จปุ๊บพอให้แป้งมารัดตัวจากกล้วยเสร็จพอเรากลับด้านเสร็จเราก็จะเร่งไฟตอนนี้มันก็จะไล่น้ำมันออกจากกล้วย
มึงไปนอนอยู่ในป่านะป่าไอ้เหี้ย
กล้วยมันก็จะกรอบ
มาแล้ว
นะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเตาถ่านอะเราจะควบคุมไฟไม่ได้ มันจะถ่ายผมทำเหี้ย บอกให้ถ่ายอันนี้ให้ถ่าย
อ้าว ก็คนเห็นหน้าเชฟอะไรเงี้ยแบบว่าเชฟพูดดีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเขาเห็นหน้าบังเขาไม่กินนี่
แบบเขาจะได้ติดต่อร้านมาอะไรเงี้ย
บังจะบัง
นี่
นะ
บังจะบังอย่า
เนี่ยแต่เนี่ยเราดูเราสังเกตได้เลยคือว่าไฟมันอ่อนมาก
เออ
อย่าไปถ่ายไอ้คนทำอีกคนนึงนะเป่าแตกนะไอ้นัท
ไฟไม่แรง ไฟมันไม่แรงเห็นไหม
มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะ
นะ
ถ่านอะไรไว้ใช้ไฟไม่แรงเลย
เอาใส่อีกนั่นน่ะเกียร์เขามันไอ้ต้อมมันซื้อถ่านมามันไม่แรง
ไม่รู้ทางไง
บ้านบ้านก็เป็น
ดูในกล้องดิแบบแตกแป๊ะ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 ใช่ไหม ถ้าคนมาอยู่อย่างเงี้ยคือหอมมากนะบอกเลย
ไฟไม่แรง
นั่นน่ะไอ้นั้นน่ะกระพือมันดิ
กลิ่น ขึ้นเลยนะ
กระดาษนั่นน่ะ
ดูสีสวย
จะไปไหนอีกอะ
สีโคตรสวย
ไปไหนอีกอะ
มาละแล้วก็ แต่ไปหมักใหม่นะปะ
จะไปไหนอะไปตลาดจะไปบ้านนะไปเที่ยวอะไรเหรอ
แป้ง
เอาถ่านใส่เตาอีกแล้วกระปุกกระพือเข้า
ตะเอาจะตะไปเอา
แป้งนี่พอเสร็จนะให้มันพอแบบเป็นเหลวๆนะไม่ต้องใส่เยอะมาก
เราต้องกะให้มันแบบเรานิ้วจุ่มลงไปแล้วเราตอนนี้เรายกนิ้วขึ้นมามันจะติดนิ้วเราเราจะรู้ว่าประมาณไหนแต่ถ้าจุ่มลงไปเลยแล้วไม่ติดเลยแสดงว่ายังใช้ไม่ได้เราต้องเติมแป้งลงไปอีก
ตะจะไปทางไหนกันอีกอะ อพยพไปไหนอีกอะ ตะอพยพไปไหน ไม่นั่งแล้วไงตรงเนี้ย เออ
แล้วหนูวิ่งเข้าเตาเลยไฟ
พยายามใส่แป้งให้เยอะกว่าน้ำนะ
ตะไปนั่งตรงไหนไอ้ตะ
จะได้เหลืองๆเลยนะ
เอาถ่านเติมใหม่
ตอนนี้เริ่ม ยังไม่เหลืองนะ
มันอันที่จริงอะกลับรอบเดียวมันจะต้องเหลืองแล้วแต่เนี้ยไฟมันไม่แรงเนี่ยเห็นไหม
ต้องรอ มันอยู่ที่ฐานใช่ปะ
ถ่านใส่อีกแล้วก็กระเบื้องอะ
เนี่ยหมุนสองรอบแล้วเนี่ย
ฝากยายส้มไว้เลยนะ อะไร ตังอะ
ท้องเหลืองมาคนทอด
เราก็จะรอให้มันเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่านจะหมดไปครึ่งเตาแล้วนะครับกล้วยเรายังไม่เหลืองเลยนะครับ
หายเข้าใกล้จังเลยเดี๋ยวโทรศัพท์ระเบิดใส่หน้ามึงร้อน
ไม่ระเบิด รุ่นนี้ก็มีการความร้อน
ระวัง
เห็นปะตรงขอบๆมันเริ่มแบบสุกๆนะมันจะเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาล
เริ่มอมน้ำตาลแล้ว
ใช่
เริ่มมาแล้วนะครับสีเริ่มมาแล้ว ถามว่ากล้วยทอดเอากล้วยทอดได้กี่ชนิดได้ทอดได้หลายชนิดมาก
สักพักบอกสีดำเริ่มมาแล้ว ใหม่
คือกล้วยนี่คือทอดได้หมดเลย
ใช่
ทอดได้หมดนะ
แต่ EP ต่อไปจะเป็นกล้วยไข่ดิบ
กล้วยไข่ดิบ
ทอดทั้งเปลือก
ทอดทั้งเปลือกมันกินได้ด้วยเหรอ ลอง <laughs> ใช่เลย
นอนอย่างนั้นอ่ะ ทำไมไม่นอนอย่างนั้นอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่หน้าทอดกล้วยทั้งเปลือก
เราจะเอา มันจะเป็นคอนเทนต์ล่าสุดคือว่าเราจะเอากล้วยไข่แต่ว่าเป็นกล้วยไข่ดิบเนี่ยเราจะเอามาทอดทั้งเปลือกเลยชุบแป้งทอดแล้วเราลองมากินกันดูดิมันจะกินได้ไหม
อ่า โอเคนะฮะรอติดตามดูนะว่าจะเป็นไงนะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินนะครับ
ใน
ทุกคนดูพูดแป๊บเดียวเห็นไหมเริ่มเหลืองแล้วดูดิ
เพราะ ปกติคือ ถ้ามันเป็นกล้วยฉาบอ่ะเขาก็เอากล้วยดิบมาทอดอยู่แล้วแต่อันนี้เราจะลองเป็นกล้วยไข่ดู
สวัสดีค่ะ
ส่วนมากถ้าเป็นกล้วยฉาบก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าใช่ไหมแต่อันนี้เราจะเป็น
สวัสดีค่
ใช่
กล้วยไข่
ะ
จิกไข่กินเอาเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ
อะไร
ใช่
ไม่เคยกินกล้วยไข่ทอด
ลงซื้อ
น่าจะอร่อยเลย
เดี๋ยวจับเวลานับถอยหลังอีก30วิเลย
ดูดิโห คุยไปแป๊บเดียวเมื่อกี้ไม่ถึง2 นาทีนะมันเหลืองเลยไหม
แล้ว เราก็จะตักออกเพราะว่ามันยังไม่หายร้อนดีแล้วมันจะไปร้อนมันจะไปเหลืองอยู่ในกระชอนอีก
ใช่ แล้วมันก็ต้องพักกล้วยแป๊บนึงนะเพื่อให้มันเซ็ตตัวอีกทีนึงมันจะได้
ใช่
แบบกรอบอะ
ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
เนี่ยเหลืองเลยไหม
ปิดหน้าดิ้นแล้ว
มาแล้วท่านผู้ชม
เอาเรื่องวะ ต่อไปจะเอาขึ้นจากกระทะนะฮะ
กล้วยสวรรค์ลอยสลัดน้ำมัน
นี่คนดู
จากประสบการณ์นะผมบอกแล้วถ้าอย่างผมทำอะไรที่ตลาดอ่ะ มันไปเจอช่วงอันนี้ไง
มา เอาข้างๆเลยเจ๊งเลย
โควิดไงเขาไม่ให้กินหน้าร้านไงก็เลยต้องขายแบบออนไลน์
ต้องสั่งเดลิเวอรี่เขา
ต้องสั่งเดลิเวอรี่มี GrabFood และก็ LINE MAN นะครับ
เห็นไหมแล้วก็รอให้มันสะเด็ดน้ำมันนะฮะ
เอา ไปตรงแสงดีๆนั่นไป เขาจะได้แบบโอ้โหเฮีย ทอดอย่างกับที่ร้าน
มาดูเซ็ตมาดู นี่ ทุกคน
ต้องมากล่าวให้หมดก่อน
ดูความเหลืองของกล้วยนะฮะ คือแบบ อย่างมา ดูสี โคตรน่ากินนะ เดี๋ยวตอนจบจะชิมไปดูนะครับว่ามันรสชาติเป็นไงนะรอติดตามดูนะฮะ
มาไหม
มาเดี๋ยวไปคลิปนี้เราแจกสูตรทำแล้วนะไม่กักสัก หน่อยนะครับ
ไม่มีการกักเลยทอดยังไงใส่อะไรยังไง
ใช่ครับผม
บอกแบบหมดเปลือกเลย โอ้ยเกียร์ตรงมันกระเด็น
โอเคนะฮะรอทอดรอบสองนะฮะ เนี่ยกล้วยเยอะมากหรือแป้งจะพอป่ะถ้าแป้งก็พอก็ทอดกล้วยเปล่าๆอ่ะ มันก็เละทอดกล้วยเปล่า ไม่เอาโอเครอนะฮะรอต่อไปโอเค
ไอ้ต้นถอย
ลองกินดูนะ
ถอยก่อนไฟแมลงเนี่ยจิ้มลงไปลอยหมดเนี่ยข้างในกล้วยดำหมดแล้วเนี่ย
หน้าโคตรโซมเลยไม่ทันนะโอเค
ตักเลย
เอาที่เท่าโรยมันจะสุกเลยเหรอชิ้นนี้ยังขาวอยู่เลย
โคตรกรอบ
เดี๋ยวมันก็ไปร้อนอยู่ข้างในน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กรอบกรอบ
เอาเนี่ยเอาเหลืองๆนะพ่อต้น
มันยังไม่สุก
เฮ้ย
เดี๋ยวในจานเอาไปลองเลยไอ้โอมลองดิ
อร่อยเพื่อน
เดี๋ยวเก็บตังค์ทีเดียวเลยกินก่อนกิน
ทำขายได้เลยนะ
กินไป
กูไม่กล้า
อร่อยจริงพี่
กินไปก่อนเดี๋ยวเก็บตังค์ทีเดียวโอม ไฟแมลง
เฮ้ย
ไม่
ขออย่าง กินเข้าไปก่อน
อ่ะ
ยังไหนเอาเลย
กรอบไปตัวฟังเสียงเคี้ยวดิ
หมดแล้ว
กรอบไหม
เห็นปะ
กรอบ
หมดแล้ว
ทำไปเล่นอร่อย
ไม่ได้ทำไปเล่นทำกินจริงๆ
หมดแล้ว
โอเคเทใส่จานนะตอนนี้มันก็เสร็จออกมาแล้ว เห็นไหม
กระดกลงมาครับ
พอมัน ไม่มีน้ำมันมันจะกรอบมันจะแข็งนะปะมันจะไม่นิ่มนะบางคนคิดว่าอาจจะนิ่มมันไม่นิ่มนะเว้ยมันจะแบบมันแข็งใช่ปะเนี่ย มันกรอบเลยโอ้ร้อน
เอานอนไปนะครับนอนเลยครับนอน
โอเค
ลองให้อมสักชิ้นนี่ลองทอดไข่
เดี๋ยวต้องลองชิมดิว่ามันเป็นไง
นี่ขนาดวัตถุดิบมันมีแค่นี้นะมันไม่ได้อย่างที่ตลาดนะ
เอานอนนอน
ถ้าครบอย่างที่ตลาดนะโอมจริง
เอานอนเลยครับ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 
อ๋อเพื่อนแต่ชิ้นนึงแบบดูว่ามันร้อนนะเว้ย
ถ้าครบอย่างที่ตลาดนะจริง
มันจับลองกัดสักคำ
มันจะฝาดถ้ามันหั่นหนา
ดูฟังเสียง
เอานอนนะครับนอนนะครับนอนนะครับนอน
ไม่บอกนึกว่าหมูหันนั่นนะเสียงกรอบเลยนะ
นอนเลย
ถ้าไฟมันแรงตั้งแต่แรกมันจะฝาด
นอนเลยครับ
ได้ลองดิมันหวานปะไม่หวาน
ตัวมันหั่นชิ้นหนาเกินไอ้ต่อ
นอนเลยครับนอนเลยครับนอนเลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกัดมันร้อนนะเดี๋ยวลองกัดดูแป้งหนาๆเลย
เนี่ยไม่ใช่มันจะฝาด
เอาลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมา
โอ้โหไอ้สัตว์ร้อนไม่ได้กูกัด
ก็ลองดูลองแกล้ง
ตอนแรกเลยมันต้องไฟอ่อนก่อนแล้วกล้วย
นึกว่าหนังหมูหัน
โคตรแซ่บมั้ง
โคตรกรอบนะไอเชื่อปะ
ให้ พอแป้งมันรัดตัวเสร็จปุ๊บเราค่อยเร่งไฟพอ
แบบนั้น
เอา
จับรอบนึงแล้วค่อยเร่งไฟมันจะไม่กรอบกล้วยมันจะหวาน
เอาปะเรียงเอา ลองดูมันหวานปะถ้าไม่หวานเดี๋ยว
มันไม่เค็มไม่ต่อมันต้อง
นะ
เติมใหม่
หยอดเกลืออีกหน่อย
ขาดอะไรขาดเกลือ จะหวานพอแล้วใช่ไหม
ถ้าว่ากล้วยอ่ะมันน้ำมัน
หวานนะ
หวาน
มันร้อนตั้งแต่แรกอ่ะกล้วยมันจะหวาน
โอเคไปต่อ
หวานนะพอแต่เอาเกลือหยอดอีก
ใส่เกลือเพิ่มมันยังไม่ค่อยเค็ม
หนูกินไม่ได้เดี๋ยวเป่าก่อน
เดี๋ยวเกลือให้ ผลสรุปในครั้งนี้คือคุ้มมากสำหรับราคาไม่ถึง100 นะ
ยกไปยกลงตรงไปไกลๆใกล้ๆ
แค่100เดียวอ่ะมันกินได้ขนาดนี้คือคุ้มมากนะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากทำตามก็ทำกินได้นะฮะ
แต่ผมฝากนะครับสำหรับบ้านท่านผู้ชมบ้านใครที่มีมะพร้าวกากมะพร้าว
ว้ายกล้วยกระดกไปแล้วไอ้ต่อจับ
ใช่ใครมีมะพร้าวก็ใส่ไปนะใครมีอะไรก็ใส่เผื่ออยากกินนะโอเค
ใส่มะพร้าวขูดทั้ง กากขยำขยำใส่แล้วมันจะอร่อย
อร่อยนะโอเคขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะฮะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับ
เดี๋ยวมา
กูพูดเร็วจังวะโอเคเจอคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ ขอไปกินกล้วยก่อนเดี๋ยว EP หน้าเราจะขายกล้วย
ได้ยินแต่คำได้ยินแต่สับตะไคร้อย่างเดียว
<laughs> โอเคเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปทำการขายกล้วยนะว่ามันจะขายได้หรือเปล่า
ขายได้ดิอร่อยขนาดนี้
จะขายเลยเออจะอร่อยจริงจะขายได้ผมว่าขายได้
เราจะพาไปปากเป็ด
เออ
อะไรแบบใช้ชีวิตแบบอะไรยังไง
เดี๋ยวขับรถขายเลยพ่วงข้างอ่ะ ใครไม่ขายก็ใครไม่ซื้อก็ขว้างมาในบ้านเขาละ
ห่วงข้างนะเนี่ย
โอเคไหมเจอคลิปหน้าไป
เห็นนะลุก
ฟังเสียงฟังเสียง
กรอบมาก
ไม่บ่นนึกเคี้ยวแผ่นกระเบื้อง
เอาฟุด
กินเกลียกระดาษไม่ดี
ไป เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนอร่อยนะฮะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเข้ามากินกล้วยทอดครั้งนี้
<laughs> โอเค
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ฟังเสียงดิ
น่าเจอหน่อย
โคตรกรอบ ไปเจอกันคลิปหน้า Let's go.